ยิ่งซูมยิ่งสวย นางเอกดังหลังผันตัวเป็นอิสระออกงานครั้งล่าสุดจึ้งมาก สำหรับเซมมี่คาเวลเป็นอดีตนักแสดงในสังกัดช่องเจ็ด เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการเข้าประกวดและได้รับตำแหน่งไทยซูเปอร์โมเดลคอนเทสต์ สองพันเจ็ด มีผลงานในวงการบันเทิงเช่นละครโทรทัศน์อาทิเช่นคู่กิ๊กพริกเกลือ บันไดดอกรักนางแบบโคกกระโดน เพลงรักผาปืนแตก ล่าสุดเซมมี่ปรากฏตัวในงานเปิดโผคอนเทนต์เด็ดครึ่งปีหลัง สองพันยี่สิบสอง ปรากฏการณ์วันสนั่นจอ ณ โรงแรม คอนแบนแบงคอกถนนวิทยุโดยลุคนี้ก็ทำเอาหลายๆคนถึงกับฮือฮา เมื่อสาวเซมมี่เธอได้เสิร์ฟความแซ่บในชุดเดรสเว้าหลังลึก พร้อมทั้งอวดทรวดทรงองค์เอวให้ได้เห็นเบบจัดเต็ม บวกกับการแต่งหน้าที่ได้ช่างฝีมือดีอย่างป้อมวินิต